เอาใจคนที่ชอบรสชาติและก็กลิ่นหอมที่มีเอกลักษณ์ของทรัฟเฟิลนะครับ เราจะมาทำเมนูสุดฮิตครับ สปาเกตตี้ซอสครีมทรัฟเฟิล สูตรนี้นะครับ เตรียมส่วนประกอบให้พร้อมตั้งน้ำให้เดือดใช้เวลา สาม นาทีเสร็จครับ หลายคนนะครับบอกว่าจะทำพาสต้าแต่ละครั้งเนี่ยใช้เวลานานไม่จริงครับ คำตอบของเราก็คือพาสต้า Agnesi นะครับ รุ่นนี้เป็นรุ่น Quick Cook ใช้เวลาเพียงแค่ สาม นาทีจากน้ำเดือดนะครับ ได้เนื้อสัมผัสแบบ al dente ด้วยครับ สำหรับคนที่ทำอาหารไม่บ่อยนะครับ คนแนะนำขนาดนี้เลยครับ เป็นขนาด สองร้อยห้าสิบ กรัม แต่ถ้าเผื่อครอบครัวใหญ่หน่อย เราก็มีขนาด ห้าร้อย กรัม เช่นเดียวกันครับ น้ำต้มเส้นเดือดใส่เกลือใส่เส้นลงไปได้เลยครับ ในขณะเดียวกันนะครับ กระทะอีกใบหนึ่งเราใส่เนยลงไปนะครับ กระเทียมนะครับ เราบดตามลงไปครับ ผัดกระเทียมกับเนยให้หอมนะครับ ใส่เห็ดแชมปิญองที่เราซอยบางๆนะครับ ลงไปผัดต่อครับ เอาละครับ พอเห็ดของเรานะครับ สุกดี วิปปิ้งครีมครับ อันนี้เป็นทรัฟเฟิลเพสนะครับ เป็นซอสทรัฟเฟิลครับ ใส่ลงไปได้เลยนะครับ ประมาณ หนึ่งช้อนโต๊ะครับ ปรุงรสด้วยเกลือนะครับ พริกไทย ตอนนี้เส้นของเรานะครับ ครบ สาม นาทีแล้วครับ นี่นะฮะ ซอสของเราก็ใช้ได้แล้วเช่นเดียวกันนะครับ สิ่งที่เราจะทำก็คือเราจะตักเส้นร้อนๆนะครับ ใส่ลงไปในซอสเลยครับ คนให้ซอสเคลือบเส้นนะครับ ปิดความร้อนได้เลยครับ หลังจากที่ปิดความร้อนแล้วนะครับ ชีสพาร์เมซานครับ คลุกเคล้าให้ส่วนประกอบเข้ากันดีนะครับ ซอสครีมกับพาร์เมซานนะครับ เป็นของคู่กันเลยครับผม สุดท้ายนะครับ เพิ่มสีเขียวเล็กน้อยด้วยพาสลีย์สับหยาบๆนะครับ รวมเวลาลงจานทั้งหมดไม่ถึง ห้า นาทีนะครับ เพราะฉะนั้นมีเวลาไม่มากก็อร่อยกับพาสต้าจานอร่อยๆได้ครับ และนี่ก็คือสปาเกตตี้ซอสครีมทรัฟเฟิลครับ